ว่าสีส้ม พี่ไอซ์พี่พากุ้งและพี่เชนให้ไว้เท่าไหร่ครับ
สีส้มครับ
235แต่คะแนนที่จะต้องเอาชนะคือ 289จำไว้นะฮะ
ครับ
สีเขียวที่เลือกไว้ ให้ เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เปล่าเห็นเปล่า
นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ 278
ครับสูงนะฮะ ครับ
โอ้โห น้อยกว่า act ที่
มาเป็น
1 แค่ 11 คะแนนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้คือ act ที่ 2 ครับ พ่อกบกับลูกก้องครับ 289 คะแนนเชิญครับ
ครับเชิญครับทั้งสองแอคครับ
นะครับ
เชิญทั้งท่านเลยครับเชิญทั้งท่านเลยครับ
ตอนนี้เลยครับ รับไป 20,000 บาท
ครับยินดีด้วยครับ
ได้สมใจนะฮะ
หนุ่มน้อยนะฮะ
เราน้องแพรวกับน้องพราวมาเป็นที่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
2 นะฮะ
ครับ
แล้วก็แม่จูกับลูกแคทมาเป็นที่ 3 ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 3 แอคอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยกันนะครับสำหรับคณะกรรมการของเรานะฮะ
ครับ ครับคุณไอซ์สรัญยู
ครับ
และคุณต้อยนะฮะจากนครปฐมขอให้ขายดีๆนะครับ
ดันดารายังไม่จบ สนุกต่ออีกตอนเลยค่ะ
เริ่มมาที่ฝ่ายของชมพู่นะคะ สีส้มค่ะ วันนี้ก็คือ ครูอ้วนอาจารย์เชนแล้วก็พี่ประกาศค่ะ
พี่ประกาศที่เป็นกรรมการจากทางบ้านใช่ไหมฮะ
พี่ประกาศที่มาจากทางบ้านเป็นคนขับแท็กซี่นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันฝั่ง
แท็กซี่มิเตอร์
ครับผม
ของแจ๊ละจ๊ะ
ฝั่งของผมครับฝั่งสีเขียวนะครับผมกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3ท่านนะครับ คุณภาคกุ้งนะฮะแพทย์นภพาและตะลุงคนนั้นนะครับ
เฮ้ย คุณจะประกาศชื่อเขาหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
อย่าลืมนะครับเวลาเจอผมเรียกได้เลยไปไหนมาตะลุงคนนั้นนะฮะ เป็นชื่อใหม่ของวงการ อะไรของแกวะพดุง
สนิทกันไง
ผมชื่อบำเรอ
บำเรอก็ได้บำเรอ
อ๋อ
ต่อไป
ของเอ็นซี
ผมมานั่งตรงนี้อย่าเรียกผมว่าโน้ตเชิญยิ้ม อันนี้คือรายการดาราเพื่อครอบครัว
ครับ
คุณบำเรอ
บำเรอ
คุณบำเรอ
ครับผม
ครับ
แล้ว
ครับ
ผม
คุณแนะนำคุณแพทชื่อจริงอะไรนะเมื่อกี้
แพทย์ประภา
ตกลงจะจำชื่อเขาได้ไหมเนี่ย
บางอย่างถ้าผิดแล้วข้ามมันไปถ้าเรากลับมามองย้อนใหม่เนี่ยจะเสียทั้งระบบคุณผมจะพูดครั้งเดียวเท่านั้นคุณแพทย์ประภา
โอ้
โอ้ยชื่อเขามี
ยังอาสายันดอกสะเดาเลย
เป็นโรคแพ้พอพานตั้งแต่เด็กแล้วนะ
เขาก็มาพา
แพ้พอผ่าฝั่งคุณเป็นแพทแต่พอผ่า
ครับ ครับผม
มีทั้งหมดกี่คน
สามคน ครับผม
ติดไปเลยฝั่งนู้นมีดาราคุณแพทมาใช่ไหมฝั่งนี้จากคนทางบ้าน
ฮะ ครับ ฮะ
วันนี้เป็นอาชีพคนขับแท็กซี่
ครับผม ครับ
พี่ประกาศนามสกุลทั่วราชอาณาจักร
เฮ้ย ถามเขาดีกว่านะชื่อประกาศนามสกุลอะไรพี่
เห็นพร้อมกันพี่ประกาศนามสกุลอะไรคะ
ล่ากูดครับผม
ล่ากูด
รากกูด
ล่ากูด
ล่ากูด
ล่า
ครับผมเป็นมุสลิมฮะ
เป็นมุสลิม
ครับ
โอ้
เมื่อกี้กะจะเล่นมุสลิมแล้วกลัวจะรับกันไม่ทัน
เล่นกันค่ะ
แหมเดี๋ยวมาจับลากกะทิซะนี่
เป็นคนจังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไรบ้านอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดสงขลาครับผม
สงขลานะ
คนใต้นี่
ผมไม่ใช่คนใต้
เอาไม่ใช่คนใต้
ผมเป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด ครับผม
คนกรุงเทพ
ฟังสำเนียงดูก็รู้แล้ว
สำเนียงฟังก็รู้แล้วว่าเป็นคนกรุงเทพ
คนใต้คนสงขลานี่
ครับ
เหมือนในหัวเลยในหัว
ครับผม
คนไหน
กันแหละ
อย่าละอย่าละ
อย่าล่าแล้วก็อย่า
คนอย่าล่า
ครับผม
ปกติชอบร้องเพลงอยู่แล้วไหมฮะ
ชอบร้องเพลงครับผม
นี่เวลาขับแท็กซี่ร้องเพลงผู้โดยสาร
ตัวนี้ตั้งแต่มาขับแท็กซี่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้แต่ฟัง
เอาเหรอ
ไม่มีเหรอแบบอยู่คนเดียวในรถแล้วแบบฟังแล้วร้องตามอะไรอย่างเงี้ยตอนผู้โดยสารไม่อยู่อะไรเงี้ยไม่เคยเลย
กับร้องไม่ได้ครับดูผู้โดยสารเขาจะหาว่าบ้า
อ๋อเหรอ วันนี้ไม่บ้าสมมติพวกเราเป็นผู้โดยสาร
ครับผม
อยากฟังพี่ประกาศร้องให้ฟังบ้าง
ได้ครับแต่ว่าก่อนร้อง
ทำอะไรฮะ
ผมเห็นคุณชมพู่สวยอย่างนี้ผมขอมอบกลอนสักกลอน
โอ้โหนี่
ตายแล้ววันนี้ฉันอยู่ในสายตาแพทไม่อยู่ว่ะ บางทีบางอย่างก็มันก็ไม่ต้องก็ได้
มี
ผมไม่ชอบนั่นผมไม่ชอบนั่นอกครับผม
ไม่ชอบแน่นอกเหรอคะ
อ๋อชอบกระดานเหรอ อ๋อตายแล้วชอบวาดเขียนเป็นคนชอบวาดเขียน
อ๋อชอบวาดภาพ
เลยชอบกระดาน
ใช่เพราะว่าเวลาไปทะเลก็ยืมเล่นไปกระดาษโต้คลื่นได้
น้องจะร้องชมคุณชมพู่ฮะ
ครับผมคือ อยากเขียนหนังสือต้องมีปากกา อยากกินมาม่าต้องไปเซเว่น ถ้าอยากเห็นชมพู่ตัวเป็นๆต้องมาที่ดันดารา
ใช้ได้ใช้ได้
ด้วยอ่ะ
หน้าเขาเหมือนพี่เบนนะ
เบนชลาทิศ
เบนด้า500
เดี๋ยวฮะ
จะถ่ายไม่ยากเหรอ
แรง
ใครเอาอะไรให้เขากินนะฮะ
แรง
แมวนี้พริ้วเชียว
จะลองไหมจะลองไหม
เพลงอะไรคะ
ภูมิแพ้กรุงเทพครับ
ลอง
เดี๋ยวผมขออนุญาต featuring กับ
เดี๋ยว พูดให้ทุกคนฟังด้วยขออนุญาต
featuring
โอเค
เอ็กเซน
ตะกี้อะไรนะชื่อแพทชื่ออะไรนะ
อ๋อถ้า featuring อย่างงี้เดี๋ยวไปอยู่กับแพทพพพา
ฟิชฟิง
จะ featuring กับหนูเหรอ
featuring
featuring
ครับผม
ยืนได้พี่ยืนได้ยืนได้
เฮ้ย
แพ้กำเริบจนทนไม่ได้ ก็ขอให้จากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ไหน
เสียงเหมือนพี่ป้าง แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
จ้า
ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันที หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อกวนใจใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์เดิมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะว่าเกิดหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
อ้าว
ตั้งแต่มาเจอเธอ
ติดลมติดลม
เนื้อเพลงบอกเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ดูสภาพน่าเป็นเบาหวานมากกว่านะ
นี่ไงน้ำตาลเยอะ
เรานี่ไปอำเอา
เอาละครับ คนคนนี้ฮะเป็นคนขับแท็กซี่ แต่วันนี้จะมาเป็นกรรมการ
ครับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของการนำเอาเพลงมาทำใหม่เรียบเรียงใหม่ ตัดต่อพันธุกรรมเพลงใหม่นะฮะให้เป็นเพลงที่ว่าเป็น cover แบบกลายพันธุ์ไปเลย ขอเชิญพบกับน้องเฟรมนลพันธ์พลเยี่ยม act ที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
แหมเต้นไม่เกรงใจชุดลาตรีเลยนะครับ
น้องเรมมาสวายเจ๊ท่ามาเมื่อกี้
วัยกำลังวัยใสนี่ขนาดเป็นแมงยังสีชมพูเลยนะ
บ้า มันเหล็ก
เอาเหรอ
เล็กสี
แมงบ้าอะไร
อะไรนะ
พริกติดเมื่อกี้กินลาบ
พริกติดเมื่อกี้กินลาบ อะไรอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ลาบลอย
อะไร ลาบข้าว ตกที่มุกนี่เลย เฮ้ยอะไรครับเฮ้ยนี่ลาบลื่นเหรอ
ลาบลื่น
ใช่ป่ะ
อะไรนะ
ใช่ลาบลื่นป่ะ
ทีหลังไม่ต้องทักเร็วก็ได้
ก็มาเล่นสมองดีมาทายถูกง่าย
ชมพู่เล่นได้
ฮะ
เล่นได้
มีอะไรอีก
ลาบเรียบ
เฮ้ยต่อยกรรมการแล้ว
เขาใช่นางเอกจริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่
พูดกับน้องหน่อยเขาออกเพลงอะไรมาร้องวันนี้
นี่เป็นเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
โอ้ยหญิงลีเหรอ หญิงลีนี่
เพลงนี้เหรอ เพลงนี้แพทร้องได้
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
นิดนึงเพลงนี้แพทชอบ
ฟังต้นฉบับก่อน
อยากโชว์เพลงนี้ด้วย
เอาเลย
3 4
เต้นด้วย
ท่าน
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจและบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหน แต่เล่นมากไปมันดูไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บถึงไหนแล้วถึงไหนโอ๊ยดนตรีนี่ไม่ได้เรื่องเลย